ตอนที่ 791 ชื่อตอนว่าภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเทียยี่ โดยไม่คำนึงถึงความขัดแย้งนี้ นี่เป็นข่าวดีสำหรับพวกเขาอย่างมาก พวกเขาไม่ต้องจมอยู่ในความหวาดกลัวอีกต่อไป ข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือสำหรับนักปรุงยาทันใดนั้นก็ถูกส่งมา Li Qi ye จะมีเข้าร่วมการประชุม ข่าวนี้ทำให้เกิดเสียงโห่ร้อง มีเสียงปรบมือดังไปทั่วทั้งเมือง บางคนรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าพวกเขาไม่อาจจะนอนหลับได้ <laughs> เรื่องนี้ดียิ่งนัก นักปรุงยาหนุ่มเอ่ยอย่างตื่นเต้น เจ้ารู้ไหมว่าข้ารู้ว่าจอมดุร้ายอย่าง Li Qi ye ดูน่าคบขึ้นมาในเวลานี้ อย่างน้อยพวกเราก็ไม่ต้องไปลงแข่งกับเขา ยอดเยี่ยม นักปรุงยารุ่นเยาว์จะไม่ยินดีกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่มีโอกาสจะส่องแสง แม้ว่าหยวนไฉเหอและมู่เฉาจะไม่เข้าร่วม แต่นักปรุงยาผมขาวและโจโก้เหยา แค่ใครคนใดคนหนึ่ง พวกเขาก็ไม่อาจฝันถึงที่หนึ่งและที่สอง สำหรับลำดับ3หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นศิษย์จากตระกูลไปหลาน หรือคนจากรัฐโจ ทว่าหลังจากพายุนี้ผ่านไป และทั้งสองก็ได้ตกตายไป ศิษย์จากทั้งสองนิกายก็จากไปเช่นกัน ตอนนี้ Li Qi ye คนที่มีโอกาสชนะมากที่สุดในเวลานี้ ก็ได้ถอนตัว ผลลัพธ์ก็คือ 3 ลำดับแรกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โอกาสที่มีเพิ่มมานี้ทำให้หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา เหตุผลในการถอนตัวของ Li Qi ye นั้นก็ง่ายมาก อาณาจักรนักปรุงยานั้นมอบสิ่งของที่นายหญิงฉีเยียนต้องการให้กับเขา สำหรับ Li Qi ye เขาขี้เกียจเกินไปสำหรับการแข่งขันนี้ ในเมื่อไม่ต้องการเอาสมบัติใดๆอีก Li Qi ye จึงถอนตัวออกจากการประชุม เขาอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษด้วยฐานะแขกผู้ทรงเกียรติ กลุ่มของนายหญิงก็ตามเขามาด้วยเช่นกัน คนที่มีความสุขที่สุดคงจะเป็นเทียยี่ เพราะว่ายาฟื้นฟูสวรรค์ของ Li Qi ye รักษาบาดแผลของเขาได้ ทำให้ความทรมานเป็นเวลานานของเขาหายไป เขาจะไม่มีความสุขได้อย่างไร เทียยี่นั้นพักฟื้นในดินแดนบรรพบุรุษสำหรับอาณาจักรไม่ว่าเขาจะเป็นจิ้งจอกทมิฬหรือไม่ ก็ไม่สำคัญ แน่นอนว่าด้วยคำสั่งของ Li Qi ye เทียยี่ก็มอบสิ่งของบางอย่างคืนไปให้ เขาเชื่อฟังอย่างมาก และไม่กล้าขัดคำสั่งใดๆ หลังจากฟื้นฟูเสร็จ Li Qi ye ก็เรียกเทียยี่มา ทันทีที่มาถึงเขาก็กราบลงบนพื้น และเอ่ยอย่างยินดี นายน้อย มอบชีวิตใหม่ให้กับข้า หากนายน้อยต้องการให้ข้าช่วยสิ่งใด เพียงแค่เอ่ยมันออกมา ยืนขึ้น ข้าไม่ได้ช่วยเพราะว่าเจ้าเป็นบรรพชนเที่ยงธรรม Li Qi ye เหลือบมองเขาและเอ่ย ข้าช่วยเจ้าเพราะว่าสำนักยอดเขาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ นายน้อยรู้ต้นกำเนิดของข้า เทียยี่ตกใจหลังจากได้ยินเรื่องนี้ ต้นกำเนิดของเขาเป็นความลับต่อโลก แต่ Li Qi ye เปิดเผยมันออกมาได้อย่างง่ายดาย บางทีโลกอาจจะไม่รู้จักฝีเท้าของเจ้า แต่มันไม่อาจจะหลบสายตาของข้าได้ Li Qi ye เอ่ย ทักษะนั้นสร้างขึ้นโดยราชันเทพ บรรพบุรุษของสำนักศักดิ์สิทธิ์ และนี่ไม่ใช่ความลับสำหรับข้า เทียยี่คำนับอีกครั้งและกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ถูกต้องนายน้อย เชื้อสายของข้านั้นมาจากส่วนหนึ่งของสำนักศักดิ์สิทธิ์ บรรพชนของข้านั้นเป็นศิษย์หลักของนิกาย ทว่าสำหรับพวกเราสำนักนั้นเป็นเรื่องอดีต มารดาของข้าตอนนี้เป็นเพียงคนธรรมดา เทียยี่หยุดก่อนจะเอ่ยต่อ ตอนที่ข้ายังเด็กข้าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสำนักศักดิ์สิทธิ์ ข้าเดินทางไปหลายสถานที่เพราะเหตุนี้ จนกระทั่งต่อมาข้าได้รับมรดกของสำนักศักดิ์สิทธิ์ด้วยความโชคดี จากนั้นข้าก็เริ่มกลายเป็นผู้ฝึกตน เป็นว่าเจ้าขโมยสมบัติจากนิกายใหญ่ก็เพื่อฟื้นฟูสำนัก Li Qi ye เอ่ยอย่างเสียงเรียบ เทียยี่อดไม่ได้ที่จะไอและเอ่ยอย่างกระวนกระวาย ความคิดของข้านั้นง่ายเกินไป ข้าต้องการฟื้นฟูสำนัก แต่ข้าก็ไม่มีสมบัติหรืออาวุธใดๆ ทว่าทักษะการเคลื่อนไหวของข้านั้นยอดเยี่ยม ดังนั้นข้าจึงมีความคิดชั่วร้าย ทว่าประสบการณ์ของข้ายังตื้นเขิน และขาดความฉลาด หลังจากขโมยสมบัติมามากขึ้น ข้าก็รู้ว่าเรื่องการฟื้นฟูสำนักคงเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าข้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ หากตัวตนของข้าถูกเปิดเผยออกไป มันก็จะนำหายนะมาให้สำนัก ต่อมาข้าได้รับบาดเจ็บจากบรรพชนของอาณาจักรนักปรุงยา ดังนั้นข้าจึงสูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูสำนัก ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากยอมแพ้ หลังจากเอ่ยเสร็จเขาก็ถอนหายใจอย่างอับอาย มันเป็นอดีตไปแล้วก็ปล่อยผ่านมันไป แม้ว่าเจ้าจะสร้างสำนักขึ้นมาใหม่ แต่มันก็ไม่เหมือนในอดีต Li Qi ye ส่ายหน้า เทียยี่เองก็ถอนหายใจเช่นกัน นายน้อย ข้ามาเข้าใจเหตุผลนี้ในภายหลัง ในอดีตตอนเมื่อข้ายังเด็ก และต้องการจะจุดประกายความรุ่งเรืองของบรรพชน Li Qi ye มองเทียยี่เป็นเวลานานก่อนจะเอ่ยอย่างจริงจัง เทียยี่บอกข้ามา เจ้าไว้ใจข้าหรือไม่ เทียยี่กราบลงบนพื้นและเอ่ยด้วยความเคารพ นายน้อยโปรดออกคำสั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ข้าก็จะทำมันด้วยชีวิต ดี Li Qi ye พยักหน้าและเอ่ย อย่างแรกให้ข้าดูมรดกของสำนักที่เจ้าได้รับมา จากนั้นข้าจะส่งผ่านมรดกฉบับสมบูรณ์ให้ เทียยี่นั้นตกตะลึงหลังจากได้ยินเรื่องนี้ ทักษะของสำนักนั้นหายไปเป็นเวลานานแล้ว และมีเพียงส่วนน้อยที่มีมัน แต่ตอนนี้นายน้อยของเขากำลังจะส่งผ่านมรดกฉบับสมบูรณ์ให้ แน่นอน เทียยี่ไม่รู้ความลับเบื้องหลังนี้ และ Li Qi ye ก็ไม่ได้บอกเขา อย่างที่สอง ข้าต้องการให้เจ้าทำบางอย่างให้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การแสดงออกของ Li Qi ye กลายเป็นจริงจังและสง่างาม นี่เป็นครั้งแรกที่เทียยี่เห็นการแสดงออกที่รุนแรงของ Li Qi ye เขาสูดลมหายใจเข้าลึกและเอ่ย ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เรื่องนี้ต้องใช้ความอดทน เพราะว่ามันต้องใช้เวลา ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ Li Qi ye หยิบของออกมาวางและเอ่ย เมื่อถึงเวลาปล่อยของชิ้นนี้สู่โลก และส่งผ่านมันออกไป เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น รอจนมันมีเจ้าของ ดังนั้นการคุ้มกันของเจ้าจะเริ่มขึ้น จำเอาไว้ด้วยว่าการคุ้มครองนี้จะต้องเป็นความลับ เขากล่าวรายละเอียดกับเทียยี่ภายหลัง หลังจากได้รับรายละเอียด เทียยี่เก็บของชิ้นนี้ไว้อย่างดีและเอ่ย ขอให้นายน้อยมั่นใจ ข้าจะเฝ้าคุ้มครองของชิ้นนี้ จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต Li Qi ye เอ่ยอย่างช้าๆ ด้วยอายุขัยของเจ้า เจ้าสามารถอยู่ได้อีกนาน แต่ข้าไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะนานแค่ไหน ดังนั้นข้าจะไม่เอาเปรียบเจ้า ข้าจะทำให้เจ้ามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น จากนั้นเขาก็หยิบเอาสมบัติ ยาอมตะ สมุนไพรชีวิต ใบไม้และยารักษาอมตะ สมบัติล้ำค่าหายากจำนวนมากปรากฏอยู่บนโต๊ะ เทียยี่ตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ ว่าเขาเหล่านี้เป็นสมบัติที่ยอดเยี่ยม และจะปลุกความโลภของคนทั้งโลก นายน้อยท่านทำให้ข้าเกิดใหม่ ความเมตตานี้ไม่น้อยไปกว่าบิดามารดาของข้า ของเหล่านี้เป็นสมบัติล้ำค่า ตัวตนผู้ต่ำต้อยไม่กล้ารับมันไว้ เทียยี่กล่าวอย่างจริงจัง Li Qi ye โบกมือของเขาและเอ่ย นี่เป็นรางวัลสำหรับการเฝ้าดูของเจ้า ข้าช่วยชีวิตเจ้า มันเป็นเรื่องที่ต่างออกไป เก็บของเหล่านี้เอาไว้อย่างระมัดระวัง เจ้าจำเป็นต้องใช้มันในภายหลัง เมื่อเวลามาถึงส่งข้อความมาหาข้า Li Qi ye เอ่ย ในเวลานั้นจะต้องไม่มีใครรู้ว่าเจ้าอยู่ที่ใด หรือเจ้าเป็นตัวตนใดยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เจ้าจะไม่ใช่ทั้งเทียยี่ หรือจิ้งจอกทมิฬ แต่เป็นตัวตนที่ไร้ตัวตน เข้าใจหรือไม่ เทียยี่สูดลมหายใจเข้าลึกและเอ่ย ข้าจะจดจำคำพูดทั้งหมดของนายน้อย และจะไม่ทำให้นายน้อยผิดหวัง Li Qi ye พยักหน้าและเอ่ย ไปเตรียมตัวให้พร้อม ข้าจะแจ้งให้เจ้ารู้เมื่อถึงเวลาที่จะไป เทียยี่โค้งคำนับ Li Qi ye อีกครั้ง ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย มันเหมือนกับที่ Li Qi ye ได้กล่าว เขาจะต้องเป็นตัวตนที่ไร้ตัวตน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของ Li Qi ye ทำให้เขามีความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขาได้หายตัวไปในทะเลของฝูงชน จากนั้นต่อมาโลกก็ไม่เห็นเงาของเขาอีก ไม่มีเทียยี่หรือจิ้งจอกทมิฬ ทั้งสองได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางฝูงชน เขาทำตามที่ Li Qi ye มอบหมายให้ และกลายเป็นผู้พิทักษ์ อย่างที่เทียยี่กล่าว เขาจะต้องทำภารกิจนี้ไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาเฝ้าคุ้มกันอะไรอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามีตัวตนคนหนึ่งได้เฝ้าคุ้มกันความลับที่ยิ่งใหญ่ของแม่น้ำแห่งกาลเวลา เขากำลังเฝ้ามองความลึกลับโบราณ ความลับที่แม้แต่สวรรค์ชั้นสูงก็ยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าการเฝ้าคุ้มกันนั้นจะนานเท่าไหร่ หรือมันจะจบลงเช่นไร ตอนที่ 792 ชื่อตอนว่าคำสาบานเลือด ขณะที่ Li Qi ye ยังอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษ ภายในอาณาจักรมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในระยะเวลาสั้นๆ นักปรุงยาร้อยชีวิตนั้นเริ่มการปฏิรูปอย่างจริงจัง ในฐานะบรรพชนที่แข็งแกร่งที่สุด นักปรุงยาจักรพรรดิได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางของอาณาจักร นอกจากนี้การกระทำของเขายังได้รับการสนับสนุนจากบรรพชนวูซวง ผู้ที่เก่าแก่ที่สุดและทรงพลังเป็นอันดับสองของอาณาจักร ทั้งสองรู้ดีว่าพวกเขานั้นเหลือเวลาอีกไม่มาก จึงต้องทำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ในสายตาของนักปรุงยาจักรพรรดิการปฏิรูปนี้จำเป็นต้องทำ แม้ว่าหินหยดเลือดจะช่วยยื้อชีวิตให้เขาได้อีกไม่นาน แม้แต่หินหยดเลือดที่ดีที่สุดก็ไม่อาจจะหยุดการกัดเซาะของกาลเวลาได้ เขานั้นทรงอำนาจเกินไป นอกจากนี้เขายังเลือกผู้สืบทอดในยุคนี้ ผู้ที่มีทั้งความฉลาดและภูมิหลัง เขาเลือกหมิงเย่เสีย เพื่อชักนำอาณาจักรในอนาคต ที่สำคัญก็คือหมิงเย่เสียจะติดตาม Li Qi ye ในอนาคต นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของอาณาจักร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตราบใดหมิงเย่เสียยังมีชีวิตอยู่ Li Qi ye ย่อมต้องคุ้มครองอาณาจักรนี้ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับอาณาจักร ก่อนหน้านี้พวกเขาเกือบจะถูก Li Qi ye ทำลาย หรือกระทั่งหาเรื่องเดือดร้อนจนเกือบจะพังทลาย ดังนั้นการกระทำของนักปรุงยาจักรพรรดิจึงเป็นการสร้างโอกาสให้กับอาณาจักรฟื้นตัว ทว่ากระบวนการนี้มีค่าใช้จ่ายและความยากลำบาก ไม่ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นักปรุงยาจักรพรรดิก็จะต้องทำเรื่องนี้ เขานั้นกลับมามีชีวิตและเข้าควบคุมอาณาจักรเพื่อที่จะสร้างโอกาสที่สอง ในระหว่างการปฏิรูปหยวนชัยเหอ คนที่เป็นแขกของอาณาจักรกำลังจะวางแผนจากไป นางมาพบกับ Li Qi ye และเอ่ย พี่ใหญ่ท่านพบเป้าหมายของท่านแล้วในเวลานี้ แม้ว่าท่านจะไม่เข้าร่วมการประชุม แต่ข้าก็ถือว่าท่านเป็นราชันในหมู่นักปรุงยารุ่นเยาว์ เจ้าต้องการจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอ Li Qi ye มองไปยังนางก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เขานั้นมุ่งมั่นกับการฟื้นฟูฟีนิกซ์และไม่ค่อยจะมีโอกาสได้พูดคุยกับนาง นางพยักหน้าและเอ่ย ถูกแล้วพี่ใหญ่ ข้านั้นจากสวนแห่งความเงียบมาเป็นเวลานานแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะต้องกลับไป ข้าหวังว่าท่านจะมาเยี่ยมข้า หากท่านมีเวลา เจ้าควรจะอยู่ที่นี่ให้นานอีกนิด ข้ามีอีกหลายสิ่งเกี่ยวกับเต๋าแห่งการปรุงยาที่จะส่งผ่านให้เจ้า Li Qi ye เอ่ยเสียงเบา เขานั้นชอบหยวนชัยเหอ เพราะนางมีนิสัยที่สงบและอ่อนโยน มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการส่งมอบมรดกของเทพโอสถให้ หยวนชัยเหออยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก่อนที่นางจะสงบลงและเอ่ย พี่ใหญ่ มรดกแห่งการปรุงยาของท่านเป็นสมบัติล้ำค่าตลอดยุค ข้าไม่ได้เป็นหนึ่งในคนของท่าน ดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง หนึ่งควรจะรู้ว่าเต๋าแห่งการปรุงยาของ Li Qi ye นั้นสุดยอดแค่ไหน ใครหรือนิกายใดๆรู้ต้องการมัน หากเป็นคนอื่นพวกเขาจะยินดีกับข้อเสนอนี้เป็นอย่างมาก ทว่าหยวนชัยเหอนั้นต่างออกไป นางนั้นเป็นคนที่สงบและปราศจากความโลภ ในเวลาเดียวกันนางรู้ดีว่าใครก็ตามที่ได้รับเต่าแห่งการปรุงยาของ Li Qi ye จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น สาวน้อย ข้าเชื่อใจเจ้า Li Qi ye เอ่ย เต่าแห่งการปรุงยาเป็นเพียงหนึ่งในงานอดิเรกของข้า ดังนั้นความต้องการของข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ว่าข้าจะกลายเป็นนักปรุงยาจักรพรรดิหรือไม่ เรื่องนั้นก็ไม่สำคัญ การปรุงยาก็แค่งานที่ข้าทำยามว่าง ทว่าข้าไม่ได้ต้องการให้เต่าแห่งการปรุงยาที่สุดยอดนี้หายไป ถึงอย่างนั้น การที่ต้องตามหาคนที่เหมาะสมและไว้ใจได้ในโลกนี้ เป็นสิ่งที่หายากมาก Li Qi ye ถอนหายใจ นี่คือสิ่งที่พี่ใหญ่คนนี้ต้องการมอบให้กับเจ้า คือการส่งผ่านมรดกนี้ สวนแห่งความเงียบของเจ้าไม่ไกลจากประเทศไผ่ยักษ์ ในอนาคตข้าจะปล่อยให้มันปกป้องนิกายเจ้า หยวนชัยเหอลังเลชั่วครู่ก่อนจะเอ่ย ข้าเกรงว่าจะทำให้พี่ใหญ่ผิดหวัง ข้ารู้ความสามารถของตัวเองดี ข้านั้นมีดีเพียงแค่การบ่มเพาะสมุนไพร อาจจะกล่าวได้ว่าข้าไม่มีพรสวรรค์ในการกลั่นใดๆเลย เจ้าทำได้ดีในการผสมสมุนไพร จำไม่ได้หรือไงว่าเจ้าทำได้ดีมาก ในการกลั่นสมุนไพรที่ช่วยเทียยี่ Li Qi ye ยิ้ม เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นไปไม่ได้หากไม่ได้ลอง รวมถึงข้าก็ไม่ได้ขอให้เจ้าเป็นคนที่รู้จักไปทั่วโลก ข้าหวังเพียงแค่ว่าในอนาคต มรดกนี้จะถูกส่งผ่านไปยังคนที่เหมาะสม หยวนชัยเหอสุดท้ายก็พยักหน้าอย่างอ่อนโยน ในเมื่อพี่ใหญ่ประเมินค่าไว้สูง ข้าก็จะพยายามให้ดีที่สุด ความสำเร็จในอนาคต เราจะปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา Li Qi ye ยิ้มที่นางตกลงและเอ่ย ข้าได้สร้างอาหารให้กับฟีนิกซ์เสร็จแล้ว ขณะที่ข้ามีเวลาว่างในอีก 2-3 วันข้างหน้า ข้าจะส่งมอบส่วนสำคัญให้เจ้า ต่อมา Li Qi ye ส่งผ่านเต่าแห่งการปรุงยาของเขาให้กับนาง แม้ว่านางจะไม่ใช่คนที่ชอบแข่งขัน แต่นางก็เป็นคนที่ฉลาดและเรียนรู้ไว เวลานั้นดูเหมือนจะช้าลง ยามเมื่อ Li Qi ye ส่งมอบมรดกให้กับหยวนชัยเหอ ธรรมชาติที่สงบของนาง ดูเหมือนจะส่งผลทำให้เขาสงบลงตามไปด้วย สำหรับ Li Qi ye เขานั้นอยู่บนเส้นทางแห่งการสังหารตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน การเดินทางอันไร้ที่สิ้นสุดของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ช่วงเวลาของเขานั้นเต็มไปด้วยความสงบ มันทำให้เขาอยากจะพักผ่อน หลังจากการปฏิรูปอย่างเต็มรูปแบบของนักปรุงยาจักรพรรดิร้อยชีวิต ผู้นำของความขัดแย้งนี้ นอกจาก3เทพบรรพชนที่ตายไป ที่เหลือทั้งหมดถูกส่งมาให้ Li Qi ye ฝ่าบาท ท่านสามารถจัดการกับพวกเด็กน้อยที่ไม่รู้ความเหล่านี้ได้ ตามที่ท่านต้องการ นักปรุงยาจักรพรรดินำบรรพชนที่เหลือไปให้กับ Li Qi ye ในเวลานี้บรรพชนหลายคนคุกเข่าลงกับพื้น รวมถึงบรรพชนเที่ยงธรรม ปรมาจารย์ในตำนาน ตัวตนนิรันดร์และแม้แต่เทพบรรพชน พวกเขาต้องใช้โอกาสนี้เคลื่อนย้ายกองทัพ แต่ไม่คาดว่าพวกเขาจะเจอกำแพงเหล็ก บรรพชนจำนวนมากล้วนแต่ก้มหัวพวกเขาลง ในสงครามครั้งนี้อาณาจักรพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ มันเกือบจะทำให้อาณาจักรพังพินาศ พวกเขามีทางเลือกเพื่อที่จะชดใช้เพียงหนึ่งเดียว ไม่มีใครหนีจากความทะเยอทะยานได้ Li Qi ye เพียงอมยิ้มและส่ายหัว ขณะมองเหล่าบรรพชนที่คุกเข่า กล่าวตามจริง ข้าไม่ได้ใส่ใจที่พวกเขาทำลายคำสาบานในอดีต ทว่าหากข้าไม่ได้หันใบมีดเข้าใส่เหล่าคนที่อยากจะฆ่าข้า มันดูเหมือนข้าจะมีความเมตตามากเกินไป นักปรุงยาจักรพรรดิไร้ชีวิตถอนหายใจด้วยความเศร้า นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่อาณาจักรถูก Li Qi ye ให้อภัย ในอดีตแม้ว่าจักรพรรดินีฮ่วงเตียนจะไม่ทำลายอาณาจักร แต่กองทัพของ Li Qi ye ก็เหยียบย่ำไปทั่วอาณาจักร ลองจินตนาการดูว่าแม้แต่สัตว์ประหลาดเขตอสูรศักดิ์สิทธิ์ในอดีตยังถูกทำลายด้วยกองกำลังของเขา เช่นนั้นไม่ต้องเอ่ยถึงอาณาจักรหากเขาลงมือ นักปรุงยาจักรพรรดิไม่ได้ขอให้ Li Qi ye ให้อภัยกับเหล่าบรรพชน เป็นอย่างที่ Li Qi ye เอ่ย เขายังจะขอร้อง Li Qi ye ได้อีกกี่ครั้ง การอภัยให้กับอาณาจักรถึง2 ครั้งก็มากเกินพอบรรพชนที่คุกเข่าไม่มีทางเลือกในเวลานี้ ถ้าหากพวกเขาทำเช่นนั้น และนำการล่มสลายมาสู่อาณาจักร นี่จะเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ตัวตนไร้ชีวิต เจ้าไม่ต้องถอนหายใจ Li Qi ye เหลือบมองเขาก่อนจะเอ่ย ข้าได้ยกโทษให้กับอาณาจักรของเจ้าไปแล้ว เจ้าคิดว่าข้ายังอยากจะอาบมือของข้าด้วยเลือดของเด็กน้อยเหล่านี้อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณฝ่าบาทที่ทรงเมตตา นักปรุงยาจักรพรรดิเต็มไปด้วยความสุขและโค้งคำนับหลังจากที่ได้ยิน Li Qi ye โบกมือของเขาและเอ่ย อย่าได้รีบขอบคุณ แม้ว่าข้าจะไม่ล้างมือของข้าด้วยเลือดของพวกเขา พวกเจ้าก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเอง ยามที่ข้าเรียกใช้อำนาจทำลายสวรรค์ของสามสมบัติจักรพรรดิอมตะ หลังจากนั้นให้ปิดผนึกและฝังตัวเองอยู่ใต้ดิน ข้าไม่ต้องการเห็นพวกเขาอีก รอจนกระทั่งอาณาจักรเผชิญปัญหาถึงค่อยออกมา พวกเราขอขอบคุณความเมตตาของฝ่าบาท นักปรุงยาจักรพรรดิรับคำสั่งอย่างมีความสุข เหล่าบรรพชนพร้อมตายเมื่อพวกเขามาที่นี่ เพื่อประโยชน์ของอาณาจักร พวกเขาจะไม่โกรธแค้น Li Qi ye ที่ต้องการจะสังหารพวกเขา ทว่าพวกเขาไม่คาดว่าจะได้รับการปล่อยตัว เหล่าบรรพชนที่คุกเข่าต่างไม่รู้สึกอับอาย เมื่ออยู่ต่อหน้า Li Qi ye แม้แต่บรรพบุรุษของพวกเขาก็ยังเป็นเพียงเด็กน้อยต่อหน้าชายคนนี้ พวกเขานั้นทำตัวราวกับเป็นเพียงศิษย์เท่านั้น เอาคำสาบานเลือดในอดีตออกมา ในเวลานี้ Li Qi ye ออกคำสั่งกับนักปรุงยาจักรพรรดิ หลังจากได้ยินเรื่องนี้ นักปรุงยาจักรพรรดิตกตะลึง ขณะที่บรรพชนคนอื่นหน้าซีด หนึ่งในบรรพชนเอ่ย เนื่องจากความไม่รู้ของพวกเราได้ละเมิดต่อคำสาบานเลือด ฝ่าบาทโปรดลงโทษพวกเรา Li Qi ye เอ่ยขัดจังหวะอย่างไม่แยแส หากข้าต้องการทำลายอาณาจักรของพวกเจ้า พวกเจ้าคิดว่ายังมีโอกาสได้คุกเข่าอย่างนั้นเนาะ ข้าเพียงต้องการเปิดใช้คำสาบานเลือด และทำลายหายนะที่จะเกิดขึ้นกับอาณาจักร บรรพชนนั้นไม่กล้าเอ่ยสิ่งใด คำสาบานเลือดนี้เป็นผลมาจากการที่พวกเขาพ่ายแพ้ในปีนั้น สุดท้ายนักปรุงยาจักรพรรดิก็เอาคำสาบานเลือดที่สร้างจากหยดเลือดชีวิตจำนวนมากออกมา ด้านบนของมันเป็นตราสาบานด้วยพรสวรรค์ที่แท้จริงจำนวนมาก ตราประทับนี้เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดบรรพบุรุษและรากฐานทั้งหมดของอาณาจักร มันมีตราป้องกันของจักรพรรดิผนึกอยู่ รวมไปถึงราชันเทพจำนวนมาก สุดท้ายนี่เป็นคำสาบานที่ดูเหมือนจะมีอำนาจเจาะผ่านช่วงเวลา และปราบปรามยุค แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ไม่สามารถหลบหนีได้ บรรพชนรู้สึกหดหู่ใจหลังจากเห็นคำสาบานเลือด พวกเขาหลายคนสั่นสะท้านเมื่อเห็นมัน นี่คือมือมืดในตำนาน ผู้ที่สั่งการกองทัพอมตะ และจักรพรรดินีฮ่องเตียนกำราบอาณาจักร วิง หน้าผากของ Li Qi ye เปิดออก ตราประทับที่ลึกลับที่สุดปรากฏออกมาจากทะเลแห่งความทรงจำ ลำแสงสีทองพุ่งตรงไปยังตราประทับ ทำให้อำนาจทั้งหลายหายไป เครื่องหมายเลือดนี้เหมือนจะจางลง ตอนที่ 793 ชื่อตอนว่า ความลับของหมิงเย่เสีย หลังจากเห็นฉากนี้ ไม่เพียงแต่นักปรุงยาจักรพรรดิแม้แต่เหล่าบรรพชนก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่า Li Qi ye กำลังถอนอำนาจคำสาบานเลือดจากอดีต คำสาบานเลือดนี้อาจจะกล่าวได้ว่า ติดอยู่กับตัวพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่มีทางเลือก นอกจากมีชีวิตอยู่โดยไม่แข่งขันกับคนอื่น และห้ามอาละวาด พวกเขาต้องการจะทำลายคำสาบานเลือดนี้ แต่ไม่มีใครคิดว่า Li Qi ye จะลบมันออกไปโดยที่เขาไม่พูดอะไร ข้าสร้างข้อยกเว้นเพื่อลบหนึ่งในคำสาบานเลือดออกจากนี้ไป อาณาจักรของเจ้าสามารถแสดงตัวได้อีกครั้ง ทว่าการปราบปรามที่เหลือยังคงอยู่ ถ้าหากอาณาจักรต้องการให้ข้าลบคำสาบานที่เหลือออกทั้งหมด มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเจ้าในยุคนี้ Li Qi ye เอ่ยอย่างช้าๆ ฝ่าบาท นี่มัน แม้แต่นักปรุงยาจักรพรรดิก็ยังตกใจ เขาไม่คาดว่า Li Qi ye จะไม่เพียงแต่ยกโทษให้กับรุ่นเยาว์ของพวกเขา แต่ยังลบคำสาบานบางข้อในอดีต หลังจากสงครามครั้งแรก เขตอสูรศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกทำลายและอาณาจักรของพวกเขาก็พ่ายแพ้ ภายใต้กองทัพอมตะ และอำนาจของจักรพรรดินีฮ่องเตียน อาณาจักรของพวกเขากลายเป็นเหมือนเขตอสูรศักดิ์สิทธิ์ในเวลาใดก็ได้ ทว่าตัวตนร้อยชีวิตได้เชื่อว่า Li Qi ye จะยกโทษให้กับพวกเขาด้วยความรู้สึกเก่าๆ สุดท้ายอาณาจักรก็ทำได้เพียงสร้างคำสาบานเลือดที่เป็นนิรันดร์เอาไว้ นี่เป็นวิธีการเดียวที่เชื้อสายของพวกเขาจะยังคงอยู่ต่อไป บรรพชนคนอื่นไม่อยากจะเชื่อและสูญเสียคำพูดเช่นกัน นี่ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความเมตตาเท่านั้น แต่เป็นการแสดงความปราณีต่ออาณาจักรอย่างมาก ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ หากเจ้าต้องการจะขอบคุณใครสักคน ไปขอบคุณความกตัญญูของเย่เสีย Li Qi ye กล่าวอย่างเสียงเรียบ ข้าเพียงลบบางคำสาบานออกไป เพื่อที่เตรียมความพร้อมให้กับเย่เสียในอนาคต นี่เป็นสิ่งที่ทำให้อาณาจักรของเจ้ามีทางออก ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ไม่เช่นนั้น อาณาจักรของเจ้าจะไม่มีอยู่ต่อไป นักปรุงยาจักรพรรดิและบรรพชนคนอื่นต่างซาบซึ้ง อาจจะกล่าวได้ว่า Li Qi ye นั้นได้เมตตาต่ออาณาจักรของพวกเขามากพอแล้ว Li Qi ye เสร็จสิ้นการจัดการกับอาณาจักร ขณะที่หมิงเย่เสียเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ นางนั้นเป็นคนฉลาด ดังนั้นการปกครองอาณาจักรสำหรับนางอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย นอกจากนี้ด้วยนักปรุงยาจักรพรรดิหนุนหลัง ทุกปัญหานี้ถูกจัดการได้อย่างง่ายดาย นี่ทำให้อาณาจักรสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ข้าอยากรู้บางเรื่อง หลังจากเสร็จสิ้นปัญหาในอาณาจักรหมิงเย่เสียก็เดินทางมาหา Li Qi ye ในเวลาว่าง นางนั้นยังคงความงามไว้อย่างไร้ที่ติ สมกับเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของโลกสมุนไพรหิน และทำให้ผู้คนมึนเมาไปกับความงามของนาง ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการจะรู้อะไร ตัวตนไร้ชีวิตคงคุยกับเจ้าในเรื่องอดีตที่ผ่านมาของเจ้าแล้ว Li Qi ye หัวเราะขณะมองไปยังนางหมิงเย่เสียค่อยๆขุ่นเคือง แม้แต่ยามนางขมวดคิ้วก็ยังคงงดงาม และทำให้คนอื่นไม่สบายใจ ยามนางกังวล ข้าอยากรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของข้า แต่ว่าท่านบรรพบุรุษไม่ได้บอกเรื่องนี้ หมิงเย่เสียเอ่ย Li Qi ye มองไปยังนานก่อนจะตบลงไปที่ตักของเขาและเอ่ย มานั่งสิ หมิงเย่เสียไร้คำพูด การกระทำนี้ไม่ว่ากับสตรีใดๆล้วนเป็นเรื่องน่าเกลียด ไม่ต้องเอ่ยถึงสาวงามอย่างนางทว่าแทนที่นางจะไม่พอใจเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นๆ หมิงเย่เสียกลับสงบและเดินไปนั่งบนตักของ Li Qi ye สามารถมีสาวงามอันดับหนึ่งในโลกสมุนไพรหินมานั่งอยู่ในอ้อมกอดได้ เรื่องนี้นับว่าเป็นโชคที่มหัศจรรย์ Li Qi ye ค่อยๆดึงเอวของนางเข้ามาก่อนจะกอดเอาไว้ กลิ่นหอมหวานลอยเข้าจมูกของเขาก่อนจะเอ่ย ปิดและสัมผัสด้วยหัวใจของเจ้า หมิงเย่เสียฟังและปิดตาลงก่อนจะค่อยๆพิงอกของเขา ในวินาทีนี้ นางปล่อยวางจากทุกสิ่งและผ่อนคลาย นางรู้สึกว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นเป็นไปอย่างธรรมชาติ ราวกับว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นนานมาแล้ว นางนั้นประหลาดใจก่อนที่นางเหมือนจะเดินทางกลับไปยังในอดีตที่นานมากๆ เหมือนกับนางเคยได้รับการคุ้มครองจากเขาในเช่นตอนนี้ บรรยากาศนั้นเงียบเป็นเวลานานสำหรับหมิงเย่เสีย นี่เป็นการปลอบประโลมที่รู้สึกอบอุ่น ราวกับว่านางอยู่บ้านของตัวเอง ข้าเป็นวิญญาณกลับมาเกิดใหม่เหรอ หลังจากนั้นนางก็เอ่ยถามเสียงเบาขณะพิงอกของ Li Qi ye นางยังคงสงบและเต็มไปด้วยเสน่ห์ ไม่ เจ้าไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ เจ้าคือเจ้า อดีตและอนาคตล้วนไม่สำคัญ มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่สำคัญ Li Qi ye ลูบผมของนางอย่างแผ่วเบาและเอ่ยเสียงนุ่ม ข้ารู้สึกสับสน ราวกับว่าข้านั้นรู้จักท่านมานานมากแล้ว นางส่ายหัวและเอ่ย เรื่องนั้นไม่น่าแปลกใจ Li Qi ye ยิ้มและเอ่ย ข้าเข้าใจความรู้สึกในปัจจุบันของเจ้า ว่าเจ้าต้องการจะรู้พื้นหลังของตัวเอง ทว่าไม่จำเป็นต้องรีบ หลังจากที่ข้าไป เจ้าไปยังโลกอสูรปี้อาน เขารู้ความลับบางอย่าง เมื่อเวลามาถึงข้าจะบอกต้นกำเนิดของเจ้า โลกอสูรปี้อาน แม้แต่สุดยอดสาวงามที่เต็มไปด้วยความฉลาดเช่นนาง ก็ยังตกตะลึงหลังจากได้ยินชื่อนี้ เป็นไปไม่ได้ โลกอสูรปี้อานไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเป็นเวลานานแล้ว ตำนานระบุว่าหลังจากเขตอสูรศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย โลกอสูรปี้อานก็ไม่เคยปรากฏขึ้นอีกเลย นางเหลือบมองไปยังเขาอย่างสับสน ทว่านางก็ตระหนักได้ถึงบางอย่างและเอ่ย ท่านสามารถทำให้โลกอสูรปรากฏได้ ฉลาดมาก Li Qi ye บีบจมูกของนางและหัวเราะเบาๆ อย่าได้กังวล โลกอสูรจะปรากฏอีกครั้ง และข้าจะพาเจ้าไปยังที่นั่น เป็นไปได้อย่างไร หมิงเย่เซียกล่าวอย่างไม่อยากจะเชื่อ ตำนานกล่าวว่าหลังจากเขตอสูรถูกทำลาย จักรพรรดิอมตะนั้นพยายามจะหามัน แต่เขาก็ล้มเหลวกลับมา อาจจะเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อสำหรับคนอื่น ที่แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ยังทำไม่ได้ แล้วคนอื่นก็ต้องทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แต่ไม่ใช่กับ Li Qi ye เรื่องนี้เต็มไปด้วยเรื่องเป็นไปได้มากมาย Li Qi ye อมยิ้ม มันยังมีสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นในอนาคต มันยังมีหลายสิ่งในโลกอยู่เหนือจินตนาการของเจ้า เจ้าจะเข้าใจพวกมันได้ในที่สุด หมิงเย่เสียนั้นไม่ได้เอ่ยสิ่งใดอีก นางเพียงทิ้งตัวลงบนหน้าอกของ Li Qi ye ราวกับนางนั้นเหนื่อย นางดูเหมือนจะขี้เกียจและสบายใจอย่างมาก ที่ทำเช่นนี้ ราวกับว่าเวลานั้นได้หยุดลง Li Qi ye อยู่ในอาณาจักรมาเป็นเวลานาน สุดท้ายด้วยความช่วยเหลือจากเส้นเลือดบรรพบุรุษ Li Qi ye ก็ประสบความสำเร็จในการกลั่นฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์นั้นสมบูรณ์แล้ว มันไม่ได้เป็นเพียงกระดูก แต่มันมีเลือด เนื้อ และหัวใจ อำนาจของมันประทุขึ้นและกวาดไปทั่วร่างกาย พร้อมกับแสงอมตะ เมื่ออำนาจปรากฏ ให้ความรู้สึกราวกับว่าฟีนิกซ์นั้นได้เกิดใหม่ ครั้งก่อน ดินแดนบรรพบุรุษถูกแยกออก ฟีนิกซ์กลืนกินแก่นแท้ของโลกเพื่อสร้างร่างกายใหม่ ต่อมา Li Qi ye ใช้พลังจากบทแห่งความตายและยืมอำนาจจากเส้นเลือดบรรพบุรุษเพื่อมอบสติปัญญาให้ ดูราวกับว่าจะมีชีวิตได้ในตอนนี้ ฝูงชนอาจจะพบได้ว่ามันไม่มีปัญหาใดๆ ราวกับว่าเป็นนกอมตะอย่างสมบูรณ์ ทว่ามันก็ยังไม่ได้กลายเป็นฟีนิกซ์ที่แท้จริง แม้ว่ามันจะมีจิตวิญญาณ แต่มันก็ยังขาดพรสวรรค์และวิญญาณ นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้มันกลายเป็นนกอมตะที่แท้จริง หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ Li Qi ye เอ่ย หมิงเย่เซียและหญิงเชียเยียนหยวนชัยเหอ ทุกคนต่างตกตะลึงและอุทาน อะไรนะ ท่านต้องการจะปล่อยฟีนิกซ์ไป พี่ใหญ่นี่คือฟีนิกซ์แม้แต่คนที่สงบอย่างหยวนไชเหอก็ยังตกตะลึง คนอื่นล้วนต้องการจะเก็บฟีนิกซ์ตัวนี้เอาไว้ นอกจากนี้ Li Qi ye ยังใช้ความพยายามไปมาก เขานั้นสร้างมันจากโครงกระดูก ก่อนจะมีเลือดเนื้อและสติปัญญา หลังจากใช้ความพยายามจำนวนมาก เขาก็กำลังจะปล่อยมันไป ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้และอาจจะคิดว่า Li Qi ye บ้า Li Qi ye ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขายิ้มและเอ่ย หากข้าไม่ปล่อยมันไป มันจะกลายเป็นเพียงฟีนิกซ์ปลอม สิ่งที่ไร้ชีวิต มีเพียงการปล่อยมันไปเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสที่ทำให้มันกลายเป็นฟีนิกซ์ที่แท้จริง และเกิดใหม่ผ่านเปลวเพลิง แต่หากท่านปล่อยไปมันอาจจะหายไปตลอดกาลนายหญิงเชียเยียนออกความเห็น Li Qi ye ส่ายหัวและเอ่ย ชีเยียน บางทีคนเราต้องพึ่งโชคชะตา สำหรับข้ามันอาจจะสูญเสียฟีนิกซ์ไป แต่สำหรับฟีนิกซ์มันคือการเกิดใหม่ นี่เป็นปาฏิหาริย์แม้ว่าความมหัศจรรย์นี้จะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยมือของข้า แต่ข้าก็มีส่วนร่วม สิ่งนี้ทำให้ข้ามีความสุข พี่ใหญ่มีหัวใจที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริง หยวนไชเหอนั้นกล่าวด้วยอารมณ์ ไม่มีใครต้องการจะปล่อยสมบัติล้ำค่าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนกฟีนิกซ์ แต่ Li Qi ye ปล่อยมันไปด้วยท่าทีที่ไม่แยแส เป็นเรื่องยากสำหรับคนอื่นที่จะทำเช่นนี้ได้